กลัวกระเด็นใส่เสื้อมากเลย กระเด็นแล้วจริงๆด้วย อย่าให้โดนเสื้อนะคะ เพราะว่าล้างออกยากมาก ได้ เผ็ดขิง สวัสดีค่ะ ช่างแป้งของเราใน อี พี นี้เนี่ยนะคะมันจะมาพูดถึงการดูแลสุขภาพก็จะมาแจกสูตรน้ำที่เพิ่ม immune system ของเราเนื่องจากว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็กลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะอยู่บ้านแล้วก็ทำร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง เพื่อที่ว่าเราจะได้ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือการแบบการติดโรคอะเนาะเดี๋ยววันนี้เรามีทั้งหมด สาม สูตรนะคะ เริ่มตั้งแต่สูตรแรกเลยก็คือแอปเปิลส้มและแครอทสูตรนี้ก็จะกินง่ายหน่อยเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยอย่างแอปเปิลจะมีรสเปรี้ยวส้มก็จะมีรสหวานแครอทก็ก็แครอทอะเนาะแอปเปิลเขียวกับส้มคือวิตามินซีสูงมาก ส่วนแครอทก็จะมีโพแทสเซียมกับวิตามิน เอ ก็อยากจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยก็ช่วยทั้งระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่าเนื่องจาก นี่ปลอกเปลือกก่อน ข้อดีของน้ำทั้งหมดที่แป้งกำลังจะทำนะคะ ก็คือช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดความเครียด แล้วก็ผิวพรรณสวยงามสดชื่นทำให้เราแก่ช้าด้วย เราก็จะมาเริ่มกันด้วยที่เครื่อง cold press นะคะ ก็คือเครื่องสกัดน้ำผลไม้แยกกากมา มากันที่สูตรแรกของเราเราก็จะเริ่มแล้วนะ โดยการที่ เปิดยังไงวะ
สวิตช์อยู่ข้างหลังใส่ข้างบน
เปิดแล้วเราก็ใส่ไปก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งของเราอยากจะบอกว่าเครื่องแยกกากมันดียังไงนั้น ก็คือมันสามารถทำให้เรายังคงคุณค่าของวิตามินที่มีอยู่ในผลไม้โดยที่ไม่ได้ถูกทำลายด้วยการปั่น เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อดีของน้ำผลไม้สกัดเย็น ซึ่งเวลาที่ปั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่มันก็ทำให้กากใยมันเล็กลงให้ย่อยสลายได้ง่ายมากขึ้น แต่ว่ามันอาจจะทำลายวิตามินที่อยู่ในผักหรือว่าผลไม้ เสร็จแล้วสูตรแรกของเรา อร่อยอ่ะ <laughs> อันนี้กินง่ายมาก ค่ะสำหรับใครที่อยู่ทางบ้านแล้วก็มีสูตรไหนที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยแล้วเดี๋ยวป้าจะเอาไปลองทำดู ต่อไปเราเป็นสูตรที่สองแล้ว บีทรูทกับ ginger ใช่ไหมคะ ก็จะช่วยเหมือนแบบลดการอักเสบ ลดการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสสูตรนี้แนะนำมากๆ อันนี้คือช่วยต้านมะเร็งแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้ในร่างกายได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แถมเคยได้ยินว่าบีทรูทก็ช่วยบำรุงตับด้วยปอกบีทรูทก่อน แต่ว่าสีของบีทรูทอย่าให้โดนเสื้อนะคะ เพราะว่าล้างออกยากมาก ต่อไปก็แครอท เขาบอกว่าเคล็ดลับของการดื่มน้ำผักหรือน้ำผลไม้ก็คือปั่นเสร็จแล้วต้องกินเลย เพราะว่าคุณค่าของวิตามินที่อยู่ในผักของผลไม้มันเขาเรียกว่าอะไรยิ่งนานมันก็ยิ่งแบบยิ่งหายไปเพราะฉะนั้นการที่ซื้อแบบซื้อข้างนอกที่เขาทำไว้แล้วอย่างเงี้ยมันก็สู้เราทำกินเองไม่ได้อะ อยากจะบอกว่าขิงอันนี้คือเราไม่ต้องใส่หมดนะคะเราใส่แค่นิดเดียวพอแค่นี้ก็เยอะแล้ว อ่ะเราเริ่มแล้วนะสูตรที่สองอันนี้ก็จะกินยากกว่าสูตรแรกนิดนึงใส่บีทรูทก่อนเลย กลัวกระเด็นใส่เสื้อมากเลย กระเด็นแล้วจริงๆด้วยอย่าให้โดนเสื้อนะคะเพราะว่าล้างออกยากมาก เสร็จแล้วสูตรที่สองบีทรูทแครอทแอปเปิ้ลขิงดูสวยอะ คน ให้ชิม กินได้ เผ็ดขิง
เป็นรสชาติที่ไม่เคยได้กินมาก่อนในชีวิต
อร่อยออกถ้าใครไม่ชอบขิงก็ใส่ขิงน้อยหน่อยก็ได้สูตรที่สามนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็น baby baby หน่อยก็คือส่วนผสมก็จะมีกีวีสตรอเบอรี่ข้าวโอ๊ตและนมพร่องมันเนยนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะปั่นเราจะไม่ใช้ cold press นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เก็บไป ซึ่งนมพร่องมันเนยนี้ก็จะมีส่วนผสมของวิตามินดีแล้วอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของวิตามินซีและซีซีเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงปอดแล้วก็ช่วยในการป้องกันไข้หวัดต่างๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรนี้กันเลยดีกว่าสตรอเบอรี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกีวีนั้นแป้งจะบอกเคล็ดลับเราไม่จำเป็นต้องปอกใดๆหั่นครึ่ง แล้วก็ใช้ช้อน มันก็จะทำให้เราเสียเนื้อกีวีน้อยที่สุด สัดส่วนนะคะ ของข้าวโอ๊ตกับนมก็คืออย่างละครึ่งถ้วยเดี๋ยวเราตวงนมก่อนหรือว่าใครจะชอบอะไรมากน้อยแค่ไหนอยากจะบอกว่าไม่มีสูตรตายตัวนะคะเอาประมาณประมาณเอานี่แล้วเดี๋ยวเราก็ข้าวโอ๊ตแล้วก็ใส่ให้เท่ากับนมใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ปั่น สีน่ารักเนาะเสร็จแล้วสามสูตรของเราในวันนี้ หืม ยังไม่ไอเนี่ย มันยังไม่ละเอียดอะ
มันมีรสชาติที่มันแบบ
ฝืดฝืน
แต้มแต้มปลาแรม
สตรอเบอรี่เสียปะเนี่ย <laughs> ขมอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร เราจะพูดว่ารสชาติโอเค รสชาติโอเค อันนี้คือปั่นไปแล้วก็คือรสชาติสตรอเบอรี่ ถ้าเกิดว่าคุณได้สตรอเบอรี่มาจาก Korea อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบหวานหอมอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่อันนี้ใช้สตรอเบอรี่ไทยก็เลยอาจจะแบบจืดนิดนึงสามอันนี้ถ้าแป้งโหวตแป้งชอบอันไหนแป้งชอบอันนี้แป้งชอบอันกลาง เพราะว่าแป้งรู้สึกว่าอันเนี้ยบ้องแบวไป ส่วนอันเนี้ยแป้งก็รู้สึกว่ามันหนักไปหน่อย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยกินกำลังสบาย ค่ะทั้งสามสูตรนี้เนี่ยก็อยากจะให้คนที่ดูเนี่ยได้เอากลับไปทำกินที่บ้านง่ายๆเลย แล้วก็ส่วนประกอบก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่บ้านแล้วช่วงนี้ไวรัสมันก็กลับมาอีกแล้วใช่ไหมคะก็อยากจะให้คนที่ดูช่างแป้งเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพกันก็เอาไปทำได้ทั้งสามสูตรเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีสูตรที่เด็ดกว่าก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้ แล้วก็วันนี้การดูแลสุขภาพของแป้งสำหรับคลิปนี้ก็หมดลงแล้วเดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าว่าแป้งจะพาไปทำอะไรอีกกับช่างแป้งค่ะบ๊ายบาย